ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับวันนี้มี เอ่อ
แม่
แม่ลูกกับแม่สาว มาเปิดยกคอกกับมื้อนี้ มีสามตัวครับ อ่าเป็นแม่ลูกตัวแม่แล้วก็ แม่สาวพร้อมผสมเนาะยายเวทเนาะ มาเปิด ยกครับยกทั้งสามตัว
แยกก็ได้ยกก็ได้ครับ
ยกก็ได้แยกก็ได้เนาะแต่ว่าราคาแยกนี่หลังไหม
ครับ หลังไม่ครับ
เอาเอาราคายกก่อนยายเวท
ราคายกเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
หมื่นห้าพันบาท ครับต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้เด้อครับพี่น้องเบิ่งครับสามตัว แม่ลูกตัวแม่แล้วก็แม่สาวพร้อมผสม
แม่กับพ่อผสม
แดงแดงเลยครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้ อาเบอร์โทรยายเวทนะ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ ผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปเลี้ยงไปกินหญ้าช่วงนี้ฝนกระตกครับ
เดี๋ยวกินยาครับ
เอ่อโทรเข้ามาต่อรองราคาเอาครับ สามตัวครับ หรือว่าพี่น้องอยากได้แยกอะหลังไม่หายายเวทเพิ่นเลยครับ ยกได้แยกได้เนาะยายเวทน่ายายเวทเนาะ
ครับยกใดแยกใดครับ
นี่ครับ เอาเบิ่งแม่ได้ก่อนเอา
เอาแม่ลูกกันก็ได้
เอาแม่ลูกก่อนเนาะ
ครับ
นี่ครับเบิ่งแม่ลูกก่อนนี่ครับแม่ลูกก็เป็นงัว ไทยใหญ่
ใหญ่
ท้ายท้ายแม่สูงอยู่เท่าไหร่ยายเวท
ร้อยสามสิบครับ
ท้ายสูงร้อยสามสิบครับพี่น้องงัวแม่นี่เอาหันขางมาจักหน่อยกันนะยายเวท
ขังพี่ลูกมาเดินมาพี่ครับพ่อ
ให้ลูกงามครับงัวแม่นี่
ลูกงามครับเบิ่งลูกแรกมันครับนี่
คุณครับลูกแรก นี่ครับ ตำนี้มีบ่ยายเวทงัวแม่นี่
รับประกันตำนี้ให้เบิร์ดครับ
นมสี่เต้า
รับ รับประกันตำนี้เนาะ
ครับ
ขาดกขาถอนสวงสุดหางดงหางดอก
อืมนมกะสี่เต้าว่าซื้อตัว
นมซีเบิดบ่มีนมจริงเนาะ
ผมมีครับ
บัวไปลูกสามสาวตัวนี้
นี่ครับรับประกันตำหนิครับ เบิ่งครับการใจลูกครับ ลูกหนาดีครับ ลูก
ผู้หญิงเบิดเตี้ย
หนาลึก ส่วนแม่กะ ทึ่งหนาทึ่งลึกอยู่ครับ มันเป็นงวกไทยใหญ่ไทยกลาง นี่ครับ ตำนี้ลูกกับบ่มีเนาะตำนี้ลูกเนาะ
ผมมีครับผมมีรับประกันให้เบิร์ดครับ
รับประกันให้เบิดเอาจุงจุงแม่จักบากันนะยายเวทเอาแม่สาวออกซะก่อนมันบัง
ไว้ไว้ที่ไหนอีสาว
เอาแม่สาวออกซะก่อนนิดนึง
มันบ่ยาก
นี่ครับแม่สาวแม่นี่ก็แดงดีครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกก่อนครับ โครงสร้างดีครับ อ่าแม่ลูกตัวแม่โคมนี่ โครงสร้างดีครับได้ลูกมาแล้วตัวใหญ่เวียด
แล้วลูกสองตัวนี่แหละครับ
ได้ลูกสองตัวเนาะเบิ่งครับลูกสองครับใจลูกมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกจักเดือนใหญ่เวียด
ลู สี่เดือนนี่แหละหาเดือนนี่แหละประมาณนี่แหละ
สี่ห้าเดือนเนาะ
ประมาณห้าเดือนนี่แหละ
ประมาณนี้ครับพี่น้อง สี่ห้าเดือน นี่ครับตำนี้บ่มีทั้งลูกทั้งแม่รับประกันตำนี้ให้ หรืออยากได้แต่แม่ลูกก็ได้ครับพี่น้องยกได้แยกได้ ราคาต่อรองเอา อ่าราคาแยกก็ หลังไม่หาใหญ่เวียดครับ
ลองหลังไม้ครับราคาแยกครับ
ราคายกกับเจ็ดสิบห้าครับ
ครับ
ต่อรองราคาได้
หาครับนิ่งลูกนิ่งหู หูลูกหูพ่อ
ลูกก็เลี่ยมยาดีครับพี่น้อง อาจุงจักรอบกันนะใหญ่เวียดจุงยางรอบหนึง
ไปไปยังไงเดิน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 
มึงอย่าเดินมึงเขาบ่ได้บอกมึง
เดินมาทางพี่
เบิ่งครับลูกก็ยาวดี
อยู่ซื่อๆ
เนื้อหนังหนาหย่นๆเลยลูกครับ แข้งขาดีตายางงามครับ เอาเบิ่งแม่สาวใหญ่เวียดบัดนี้ เบิ่งแม่สาว นี่ครับมาเบิ่งแม่สาวพร้อมผสมครับตัว ตัวสุดท้ายครับ แม่สาวพร้อมผสมท้ายสูงหลายมันได้ใหญ่เวียดแม่นี่
ร้อยสามสิบห้าครับ
ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าเนาะ
ครับสูงกว่าแม่มันหลายครับหัวแม่นี่ครับลูกเก่งครับ
สูงกว่าแม่หลายครับแม่นี่ หันข้างๆมาจักน้อยใหญ่เวียดดันท้ายมาทางพี่ ย้ำมาอีกจักน้อยก็ได้เอ้ย แข้งขา
โอ้ยางนี่ดีที่ละลูกย่างเนี่ยเสียงมึง
แข้งขาดีเนาะใหญ่เวียดเนาะตำนี้บ่มี
นี่ครับตรงนี้บ่มีครับแดงดีสีประตูครับ
แดงดีสีบ่ตกครับสาวพร้อมผสมครับ
ครับ รับประกันตำนี้ให้เบิดครับ
ขาทกขาถอนสองสุดหางดวงหางดอกเพิ่นรับประกันตำนี้ให้ครับพี่น้อง นี่ครับเก็บเรียบก็งามดีเนาะ
ครับ
นี่เวียดเนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่ลำโตยาว
มีเปียวอยู่น้อยเดียวนั่นเปียวอยู่เห็นบ่นั่นเปียว
เนื้อหนัง
นี่นี่อยู่ข้อนี่นั่นแหละครับ
เปรี้ยวหน่อยหนึง
อืม
ซ้ำบ่เปรี้ยวหรอกครับพี่น้องซ้ำมา
ทำบ่เปียวครับทำนี่ครับ
ครับ ลำโตยาวดีเนื้อหนังดี
มันตัวยาวดีครับ
สีจะดืองามครับความลึกใส่ได้ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในการเลยครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดมักแม่สาวพร้อมผสมครับ
เบาๆครับสามตัวครับ
ราคาบ่บอกครับสามตัว
แยกกันต่อรองหลังไม้ได้ครับ
แจกหลังไม้น้ำใหญ่เวียดครับพี่น้อง แม่นี่ก็บ่มีตำหนิดอกเนาะ
บ่มีครับรับประกันให้เบิดครับ
นุ่มจริงนุ่ม นุ่มจริงก็บ่มี
ครับ
เอา จุงย่างจักหน่อยกันนะใหญ่เวียด
ย่างยกหัวเพิ่นเบิ่งดูลูก ย่างยกหัวเบิ่งโอ้ยเวลาหูหัวพโลกงานของงวดก็ได้ มา เดี๋ยว ย่างพอเจียมเบิ่งนะ ย่าง เสาะเสาะลวดเออ มา พี่ หาพ่อพี่
ครับ ทายุงทายาง
อยากไปหาแม่เพิ่นบอก พี่ ครับเบิ้งครับทายังทายังครับย่อยกดีครับ
สนใจกะโทรมาต่อรองได้ครับพี่น้อง
เบิ้งครับ
เอาเบอร์โทรจักบาทหน่อยเนี่ยเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้อง
เบิ้งทายังนี่ครับ
เบอร์โทรเนี่ยเวทครับ สามตัวก็ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง
ไหนครับ
ราคาก็
ถูกใจส่งฟรีร้อยโลผมครับ
ยก ยกได้แยกได้ครับถือใจส่งฟรีร้อยโลเพิ่นว่า
หอดเงื่อนกักก็เป็นครับ
ส่งฟรีฮอด ฮอดคอกพุ่นละครับ ถ้าเว้าถือใจกันก็เพิ่นครับนี่ครับ
ครับ
ปวดนกดีคือหยังจะปวด
ช่วงนี้ก็
หายากครับหายาก
หายากเนาะอยู่เนาะ
ครับหายากอย่างนี้ครับ
งัวก็ไผก็เก็บ
เก็บ
ราคามันลง
ของข้ามาลงหลายเก็บกันไว้หลายตอนนี้
ลงหลายก็เก็บหลาย
บ่ฮอดเงินอีหลีเขาเจ้าก็บ่ขาย
กันฮอดเงินก็ ขาย งามบ่งามก็ต้องขายกันฮอดเงินเนาะยายเวท
ผมก็ต้องขาย
เบิ่งครับเล่มหญ้าดีครับงัวแม่ลูกพุ่นอยู่ไกลๆพุ่น ผู้ใดสนใจอยากได้เอาไปเลี้ยงยกได้แยกได้ ราคาก็พอฟังครับพี่น้อง แม่สาวแม่นี่ก็งามเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้การเลยครับ สีแดงดีแต่นอกมี ยังสดสดสาวสาวเลยครับ เดี๋ยวเอาไปล่อเป็นสัตว์นี่ก็เอาเขาผสมเรียกพ่อได้เลยครับพี่น้องเบิ่งครับ
เดือนกรกฎานี่ก็บ่แม่นสิได้สมอยู่บ่
อีกสองสามเดือนเนาะ
นี่
สิพอดี มันยังสาวๆนี่ครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาครับ รถส่งรถหยังเพิ่นมีครับครับรถส่งเพิ่น เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่ม รถเข็นนำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด่วนๆก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่ง น้องเทียครับเทียบันไดมากเทียเพิ่นก็บ่ได้มากครับ นี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
มาคู่กายมาล่ำสิ
ปูเขาเลี้ยงดอนกับ
เจ้าเลี้ยง เลี้ยงดอน ไอ้อุเทศเอาอ่อนหมอลำมาเลี้ยงดอน
บ้านเฮาบ่มีบ่มื้อใดก็บ้านเฮา
ไอ้กักส่วนเอาอยู่หมอลำบ่บ่บ่ บ่อยากเล่นปานใดเว้ยค้าน